เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม Rowdy Wrestling นะฮะ เป็นเกมเวอร์ชั่นมือถือ Android นะฮะ ซึ่งเอาตรงๆเกมนี้นี่ก็เป็นเกมเหมือนอารมณ์คล้ายๆแบบเป็นเกม Rumble อะไรพวกนี้นะฮะ คือต้องแบบว่าเนี่ย ให้คนบนเวทีนะจับโยนคู่ต่อสู้นะฮะ ออกจากเวทีนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมลองเล่นแล้วนะ ได้เลเวล2แล้วนะฮะ ก็เกมนี้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ นะ อ๋อ คือเปิดเน็ตเล่นก็ได้หรือว่าใช้ไอ้นี่เล่นก็ได้นะฮะ มาดูตัวละครกันก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ นี่ ตัวละครนะครับผมนะ ตอนนี้เราจะมีด้วยกันอยู่3ตัวนะฮะ มีโจเรโนเนาะใช่ไหม มีเบรส มีริกสไตเนอร์ฮะ อังเดรเดอะไจแอนท์นะฮะ นี่ คือเหมือนทำตัว ชื่อเรียกว่าชื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ทาง WWE นั่นแหละนะฮะ แรนเดล นะฮะ ลองดูไปเรื่อยๆแล้วกัน มีสกอตสไตเนอร์ มีดองเนี่ย มีอัลติเมทวอริเออร์นะฮะ มี ใครอีกนะฮะ ดูไปพลางๆกันแล้วกัน นี่มีเบรดฮาร์ดนะฮะ จิมไนฮาร์ด นะฮะ มี ตัวไหนที่มันดูคุ้นๆยังไงก็ลองบอกกันมาได้นะฮะ สำหรับผมนี่ไม่คุ้นเยอะอยู่พอสมควรนะ มีนี่โยโกซุนะนะฮะ เรมิสเตริโอนะฮะ นะ แล้วก็มีบิ๊กเวฟ อันนี้น่าจะเอิร์ธเควกหรือเปล่านะ นะครับผม มีแมนเชสเตอร์มูลเลอร์ด้วยนะฮะ บิ๊กฟุตนะฮะ มีโจรสลัดตาเดียวด้วยไม่รู้ว่าใครนะฮะ อันเดอร์เทเกอร์นี่ อันนี้น่าจะสติงนะฮะ สติงยุคแบบไอ้นี่นะ เป็น เรียกว่าสติง paint นะยังไม่ paint หน้าขาวนะฮะ อันนี้น่าจะริกรูทนะฮะเดอะรามาซิง นะฮะ อันนี้น่าจะ ไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้ อะไรจ่าสลอเตอร์หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน มีเกรก มี Kane นี่ผมเปิดล็อก Kane มาได้นะฮะ แล้วก็มีตีโต้ซานตาน่านะฮะ ของโฮแกนนี่ อันนี้ เท็ดดี้เบียซี่ฮะ Million Dollar Man นะฮะ อันนี้จ่าสลอเตอร์ตัวจริงอยู่ตัวนี้นะฮะ และนี้ใครเอ่ยนะฮะ คือมีเชิงแบบ อันนี้ชอนไมเคิลแน่เลย มิเชลชอนนะฮะ มีนีออนนี้แบมแบมบิกาโลนะฮะ มีฮักด้วยนะ สีเขียว นะฮะ คือ Animal Hulk Hawk อะไรพวกนี้นะฮะ Big Boss Man นะฮะ ไม่มีตัวใหม่ๆแหละนะ คือเอาพยายามแบบเอา character ที่มันพอ ดูแล้วมันเหมือนคล้ายอะไรพวกนี้นะฮะ นะ อันนี้น่าจะ ริกกี้สตีมโบ๊ทหรือเปล่านะ เหมือนคล้ายๆเฉินหลงเลย นะฮะ มาโหมด career ฮะ ขออนุญาตใช้ Kane แล้วกันนะฮะ นี่ โหมด career มีกี่โหมดเนี่ย มีกี่ มา เรามาดูโหมด career ก่อนแล้วกันนะฮะ มีกระโดดฮะ แล้วก็ big boot หยิบอาวุธได้ โยน โอ้โห ยังไม่ออก ยังไม่ออกหรอฮะ จะออกไม่ออก เอาแล้ว โอ้โห ไปเอาอาวุธ นี่ตีแล้วออกไปเลย แล้วโหมด career นี้น่าจะสู้กันสูงสุด 3 แมตช์นะฮะ มาทุบทุบทุบ ทุบ โยนออกไป เอาไม่ออกเหรอ โอ๊ย ตี ตี อันนี้จะเป็นด่านง่ายนะฮะ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ที่ตัวแรกจะไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่ โยนอีกทีนึง โอ้ยมันเอาบันได เอ๊ะ ฮะ ตี แล้วโยนออกไป เรียบร้อย ต้องชนะ 3 นะฮะ กระโดด อุ๊ย นี่ บิ๊กบูท นี่ แล้วจับโยนออกไป ไม่ออกเหรอ โยนอีกทีนึง แล้วออกไปแล้วเรียบร้อย นี่ ด่านแรกชนะไปอย่างง่ายดายฮะ มาเจอกับดองฮะ Doing the Cow นะฮะ หรือว่าดองนั่นเอง นี่ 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 อุ๊ย อุ๊ย ตีแรงจังวะ แล้วออก <laughs> โดนทุ่มทิ้งอย่างง่ายดายฮะ โอ้โห มา บิ๊กบูท บิ๊ก ทุบ เอา ไม่ออกเหรอ มา เฮ้ย มีขึ้นเชือกได้ด้วย เอา เอา หนี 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 บิ๊กบูท เอา โอ้โห dropkick ไปซะเลย มีพอแบลเลอร์ด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ จะเอาอาวุธให้แหละฮะเมื่อกี้ โอ้ย มีขึ้นเชือกด้วย เอา มา อุ้ย เอา เฮ้ย เมิน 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 แล้วไปซะเลย โอ้ นี่จะ retry อีกก็ จะเล่นอีกก็ต้องเปิดโฆษณานะฮะ หรือว่าต้องเสีย 20 เหรียญนะฮะ แต่เราออกก่อนดีกว่านะ มาดู Solo Rumble กันบ้างดีกว่านะฮะ Solo Rumble ก็น่าจะเป็นแบบว่ามี 6 คนนะฮะ นี่ รอขึ้นมาบนเวที นี่ เรียกว่าเซมิเซนนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห เฮ้ย ริกสไตเนอร์ แล้วเคนไปเรียบร้อย <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เกมนี้เหมือนจะเล่นง่ายแต่ไม่ง่ายเอาซะเลยนะฮะ Blue Blazer หรือเปล่าเนี่ย นะฮะ ซูเปอร์แมนเนี่ย แล้วก็มีริกสไตเนอร์ด้วย โอ้ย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  โอ้ย เหลือ 3 คนสุดท้ายแล้ว นี่ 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 แล้วโยนออกไป โอ้โห ยังไม่ตาย อุ้ย โอ้โห หลอดไฟด้วย แล้วไปซะเลย มา เราต้องเล่นชนะให้ได้ฮะ มา นี่ใครวะ อย่างกับไออะไรนะ เซมิเซนตอนใส่หน้ากากอะฮะ นะ นักมวยปั้มหน้ากากก็เยอะอยู่นะ แล้ว อ๋อ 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 โอ้โห <laughs> นี่ขนาด easy mode นะเนี่ย ยังเล่นยากเลยนะเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้โห แล้วไปก่อนเพื่อนเลย มา จะต้องชนะบ้างแหละนะ โอ้โห โอ้ แล้ว มึน มึน เฮ้ย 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 เอาไปซะเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย มันต่อยทีเดียว มันต่อยทีเดียวนี้รู้สึกว่า เอาแล้วไป มันต่อยทีเดียวเรามึนขนาดนั้นเลยเหรอ บลูเบเซอร์ มา แล้วโยน ยังไม่ไปเหรอ มา German Suplex ออกไปแล้ว มา แล้วยังไง เควียง เควียง เอา โอ้ย โอ้ย เอา ริกสไตเนอร์ ริกสไตเนอร์ โอ้ย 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 ยินดีฮะ มา เอาอาวุธมา มา แล้วยังไง อุ๊ย เอา นี่ แล้วไปเรียบร้อย เย่ เย่ ได้เข็มขัดมาแล้วฮะ โอ้โห จิมมี่ฮาร์ทฮะ เอาเข็มขัดมาให้นี่ เราคือผู้ชนะนะฮะ แล้วก็จะมี quest ด้วยนะ นี่ quest นะฮะ คือชนะ Tag Rumble นะฮะ กับ Avalanche Joe นะฮะ แล้วก็มี Solo Career with Blaze นะฮะ แล้วก็ Score 3 or more in Rumble ก็คือเขี่ย 3 คนออกอะไรประมาณนี้แหละมั้งนะฮะ นะ นี่ก็คือเกมนะฮะ ในส่วนของนะฮะ ส่วนของเกมนะฮะ Rowdy Rumble นะฮะ นะครับผม ไม่รู้มันซื้อตัวได้เพิ่มไหมเนี่ย เหมือนจะซื้อตัวไม่ได้นะฮะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมนี้เอามาฮะ เล่นกันแบบสั้นๆนะฮะ เล่นกันแบบขำๆนะฮะ ก็สามารถโหลดกันได้ใน iOS ไม่น่ามั่นใจเหมือนกันส่วน Android ก็เข้าไปที่Wrestling Rumble นะฮะไอ้ Rowdy Rumble นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูกัน วันนี้นะฮะ ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ วันนี้ลากันไปแล้วนะฮะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะฮะ
Master JB Beats.